เปิดภาพล่าสุดเปรี้ยวทัศนียาลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมผอมสวยฉ่ำลบคำบูลลี่หุ่นพัง เปิดภาพล่าสุดเปรี้ยวทัศนียาลดน้ำหนักผอมสวยจนแฟนๆตะลึง หลังถูกชาวเน็ตปากแจ๋วบูลลี่เรื่องหุ่น การลดความอ้วนนั้นนอกจากจะต้องใช้ใจแล้วยังต้องอาศัยวินัยแบบสุดๆ แต่นางเอกสาวคนนี้ทำได้สำเร็จ สำหรับเปรี้ยวทัศนียาการสมนุษย์ที่ก่อนหน้านี้ต้องเผชิญหน้ากับคำบูลลี่ต่างๆมากมาย จนสามารถลดน้ำหนักได้มากถึง สิบ กิโลกรัม สามารถลบคำครหาจากชาวเน็ตที่ช่วงหนึ่งเคยพากันแซะเธอได้อย่างอยู่หมัด หากใครได้ติดตามไลฟ์สไตล์ของนางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียาผ่านทาง ไอ จี ครีออนทีจะเห็นว่าแต่ละรูปที่เธอได้โพสต์เอาไว้นั้นเป๊ะปังจนต้องปรบมือให้แบบรัวๆ ทั้งแขนที่เรียวเล็กและช่วงขาที่ดูเซ็กซี่ยังไม่นับรวมเอวคอดกิ่วที่เห็นแล้วสาวๆ หลายคนคงจะอยากเป็นเธอกันแบบสุดๆ ด้านแฟนๆหลังจากได้เห็นไลฟ์สไตล์ล่าสุดของสาวเปรี้ยวต่างก็ชื่นชมในความสวยและความมีวินัยของเธอ ที่สามารถเอาชนะคำครหาและตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อตนเองจนประสบความสำเร็จในที่สุด ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปรี้ยวทัศนียาเคยออกมาเปิดใจว่า เธอรู้สึกตุ้ยนุ้ยเกินไปเมื่อดูจากในกล้องที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องฮอร์โมนและแพ้อะไรหลายๆ อย่างทำให้ลดยากแต่เมื่อเห็นคอมเมนต์บูลลี่ก็รู้สึกเสียใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เธอมีแรงฮึดและเริ่มลดน้ำหนักอย่างจริงจัง